อย่างอร่อย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับที่สายกิน Channel สุดหล่อพนะพนะบูนะครับผม วันนี้เราก็จะมากินมาม่า เผ็ดแบบเผ็ดทำเองด้วยนะครับผมแบบปรุงแบบ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ ได้กินแบบไม่เผ็ดนะครับ ก่อนที่เราจะไปกิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เราต้องกินกันเลยครับอย่างนี้ บรรยากาศก็ทุ่งนาสีเขียวเขียว แล้วขอกินก่อน <laughs> มันยังไม่ได้กินเลย โอ้ นี่โอ้ ท่านผู้ชม นี่คือวิธีการกินใหม่ นี่ วิธีการกิน นี่ เราต้องกิน นี่ แบบ คำใหญ่มาก เคี้ยวไม่หมด ยาวเกิน สุดยอดไปเลยอยู่กับ เย็น อยู่ลมเย็นๆสบายสบาย แบบ ว่า ในน้ำน่าจะมีปูมีปลามั้ย ใช่ไหมครับท่านผู้ชมในน้ำมีปูมีปลา <laughs> ในนามีปู ในนามีปูมีปลา ก็จริงครับปรุงเองมันไม่เผ็ด แต่ถ้าซื้อของ ทำเอง ปรุงเองอร่อยอร่อย แล้วถ้าเราไปซื้อของจริงใช่ไหมครับ ถ้าเราไปซื้อของจริงใช่ไหมเราไม่ได้ทำเอง มันจะเผ็ดมาก แต่แค่เราปรุงเองครับ เราทำเองปรุงเอง อย่างอร่อย ได้เลย ไม่เป็นไรเราทำนี้ละ มาลุ้นกัน แล้วผมกินหมดนี่ผมคือแบบสงสัยผมหิวแต่ถ้าผมกินไม่หมดแสดงว่าผมหิวมากนิดหน่อยไหม ให้คอมเมนต์กันข้างล่างว่าผมจะกินหมดไหม ถ้าหมด เลขหนึ่งถ้าหมดทำไมหมดเลขสองครับผม ให้คอมเมนต์กันมานะครับ ยอดยอด มาม่าอร่อยมาก เสือ จับไปเลย เพราะว่ามันก็เปรี้ยวมันก็เปรี้ยวด้วยครับ เปรี้ยว เฮ้ย ยกขึ้นแล้วก็พันเหมือนเดิมครับผม มาถึงจะสุดยอดมันเหมือนลูกอมมักเลยครับแต่ใช้ตะเกียบ คือ ลูกอมมาม่าครับผม ตั้งชื่อให้ เส้นมันครับ เส้นของมาม่าครับ มันคือแบบ มันนุ่มมาก มันนุ่มแต่ถ้ากินเป็นคำใหญ่ๆมันจะ แบบ นุ่มๆนิดหน่อย นี่ การที่ผมกินครับ เส้นเดียวก็จะรู้เรื่องครับ ถ้าเส้นเดียวนี่คือแบบ เนี่ยเท่านี้ เท่านี้นุ่มครับ เส้นเดียวนี่ก็นุ่มเลย มัวแต่กินเล่นนั่นแหละ เราก็กินเล่นนี่ เฟื่อ เสือไป ไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน เส้นเดียวลองกินกัน ต้องลองกระจาย ลองกระจายดูครับ มันเยอะไหมโอ้โห ใครไม่จะกระจายก็ไม่รู้ใครไม่กระจายก็ไม่แค่นี้ก็รู้แล้วครับอุ้ยมีมดด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขออนุญาตหยิบออกก่อน อันนี้เอาออกไป เพราะมันมีมดครับเพราะ เราต้องตักออกครับเพราะมันมีมด มันขึ้นมาได้ไง ยังไม่รู้เลยครับท่านผู้ชม แล้วก็จะกินกันเลย คำใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม ไม่รู้จะใหญ่ใหญ่พอปากปะ โอ้ ไม่นี่หนีไม่เข้าครับท่านผู้ชมเอาอีกหนึ่งครั้งโอ้โห เข้าหูใหญ่กว่า สงสัยต้องม้วนนานเลย ลูกอมมาม่าม้วนนาน แน่แน่แน่เลย แน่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  คำใหญ่ยิ่งดีคำเล็กก็ยิ่งดี อืม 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 อร่อย อืม อืมอืมแล้วครับ อืม แซ่บแซ่บ แล้วครับผม ขออนุญาตเคี้ยว แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมันจะติดคอ ขออนุญาตเคี้ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแบบ นะ ต้นบาซินใช่ไหมครับช่วงนี้ คือแบบ เขาได้จาก การนี้ไปแล้วครับแล้วทุกคนไม่ได้คือแบบไม่ได้ดูแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ช่อง เซนที Channel กับ บาวนัทฮักนัท Channel ครับผมเหลือแค่นี้ครับต้นพากิน ไม่อยู่แล้วครับ ไม่ได้พูดครับ แล้วก็อิ่มแล้วครับผม อิ่มละสรุปว่าไม่หมดนะครับผม ใครตอบเบอร์สองใครตอบเบอร์สองไปว่ากินไม่หมดใครตอบเบอร์หนึ่งไปว่ากินหมด คนที่ตอบเบอร์สองนี่คือคนถูกแล้วครับ สำหรับวันนี้เราก็อิ่มพอแรงแล้วครับก่อนที่เราจะปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุ๊กรู